ครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นการทำกิจกรรมวันที่ สามสิบห้า ที่เรามาร่วมยืนขึงขัง เพื่อเรียกร้องให้ปล่อย เพื่อนเรานะครับ ที่ยังไม่ถูกไต่สวนว่ามีความผิด ตอนนี้ก็เกือบ ยี่สิบ คนแล้วนะครับ ที่ถูกจับเข้าไป โดยเพื่อนชุดแรกสูญเสียอิสรภาพมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า วัน ชุดแรกที่เหลือ สองคนนะครับ คือธนานนท์นำพาและ เพนกวิน พนิษฐ์ชีวรักษ์ โดยเพนกวินก็ได้อดอาหารมาแล้ว สี่สิบสี่ วัน ส่วนลุงปนัสยาก็อดอาหารตามมาเป็นเวลา สามสิบ วันแล้วนะครับ จำนวนวันที่เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ความภาคภูมิใจแต่มันสะท้อน ถึง ความอยุติธรรม ของกฎหมายบ้านเมืองไทยที่ นำผู้บริสุทธิ์มากักขัง โดยไม่ไต่สวนไว้ก่อน นะครับ แล้ววันนี้ ก็มีข้อความจากเพจมิตรสหายทนายกับพวกมาฝากพวกเรานะครับ เพจนี้ก็คือรวบรวมบันทึกของทนาย ที่ได้เข้าเยี่ยมเพื่อนเราและบันทึกออกมาในลักษณะ ส่วนตัวก็เลยจัดทำเพจขึ้นมาเพื่อจะมาแชร์ สาธารณะให้ทุกท่าน ได้ทราบว่า ข้างในเพื่อนๆเรานี่ มีความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้าง ข้อความนี้นะครับจากเพจ ทนายได้เข้าไปเยี่ยม น้องลุงนะครับปนัสยาและบันทึกออกมา ข้อความดังนี้นะครับ น้องลุงออกจากแดนกักโรคไปอยู่แดนแรกรับแล้ว การนอนในแดนแรกรับเป็นไปอย่างยากลำบากมาก น้องนับกระเบื้องปูพื้นได้สิบห้าคูณสามสิบแผ่น และผู้ต้องขังต้องอัดกันอยู่จำนวนมาก ถึง สี่สิบห้า คน เวลานอน ไม่สามารถขยับตัวได้ ทำให้ตื่นมามีอาการชาไปทั่วร่าง กลางคืนก็หลับหลับตื่นตื่นเกือบทั้งคืน ไม่กล้าแม้แต่จะลุกเข้าห้องน้ำ เพราะจุดที่นอนต้องข้ามเพื่อนจำนวนมากกว่าจะฝ่าไปถึงห้องน้ำ น้องจะต้องอั้นปัสสาวะจนเช้า ในเรือนนอนมีกฎว่าห้ามถ่ายหนักด้วย ผู้ต้องขังต้องถ่ายหนักมาให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเรือนนอน เพราะกลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่น คุณเคยอาบน้ำแปดขันไหม น้องลุงอาบน้ำแบบนั้นจำนวนน้ำแปดขันที่น้องต้องบริหารจัดการ น้องต้องเลือกทำความสะอาดในจุดที่สำคัญ และเธอยังนึกไม่ออกว่าจะสระผมอย่างไร ที่ออกแน่ๆก็คือคราบไคลตามเนื้อตัวร่างกายที่เกาเพียงบางๆที่ใครก็ติดเล็บมาแล้ว หลังจากอาบน้ำอย่างจำกัดจำเขี่ย ก็จะต้องเดินกลับขึ้นอาคารนอนด้วยสภาพแฉะชื้น และต้องภาวนาทุกย่างก้าวที่จะไม่ล้มกระแทกก้นกับพื้น กระเบื้องชนิดมันเรียบที่ถูกปูเป็นลานเดิน หลายคนที่ไม่ระวังเพียงพอ ก็เกิดอุบัติเหตุล้มลงเสมอ น้องลุงเริ่มมีอาการชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า พยาบาลในเรือนจำจ่ายวิตามินบีและเกลือแร่ให้เธอ ตอนนี้เธอดื่มน้ำ น้ำหวาน นมต่างๆอยู่ อากาศร้อนๆได้ดื่มนมเย็นเป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆ แล้วเธอก็ชอบดื่มนมเปรี้ยวด้วย เธอร่ายรายการอาหารที่อยากกินเสียยืดยาว ทุกร้านนอกมหาวิทยาลัยของเธอ ซูชิ ข้าวหมกไก่ มัสมั่น แกงเขียวหวาน เธอบอกด้วยว่าจะกลับมากินแกงเขียวหวานที่ครัวเชิญชวนชมที่เรือนจำ พะแนงไก่กรอบ ชาบู กุ้งเผา เธอบอกว่ายังคิดถึงกุ้งเผาที่พี่ทรายเอามาให้กินมากๆ ฉันเลยบอกเธอว่า งั้นกินเลยสิคะ เธอตอบกลับเสียงกร้าวว่าไม่ และทอดเสียงอ่อนว่าจะออกไปกินข้างนอก เธอเพิ่งจะทราบว่าในแดนแรกรับผู้ต้องขังไม่สามารถเบิกผ้าอนามัยได้ ผู้ต้องขังต้องซื้อใช้เอง ซึ่งก็มีขายในเรือนจำแบบเดียวคือแบบกลางวันทั่วไป ไม่มีแบบกลางคืน ทำให้หลายคนต้องใช้วิธีเอาผ้าอนามัยแบบกลางวันสองแผ่นมาต่อกัน คนที่มีญาติข้างนอกจะสามารถฝากผ้าอนามัยให้ได้ คนที่ไม่มีญาติและไม่มีเงินซื้อ จะต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่มีเงินและไม่มีญาติเป็นเวลาสามเดือน จึงจะสามารถยื่นคำร้องขอรับผ้าอนามัยฟรีจากเรือนจำได้ ระหว่างสามเดือนที่ต้องรอคอย เธอผู้นั้นจะจัดการอย่างไรในช่วงมีรอบเดือน ที่อาจจะกินเวลาเป็นสัปดาห์อย่างไรนั้น ฉันได้แต่คิดและสังเวชใจ ในแดนแรกรับที่น้องลุงอยู่ มีนักโทษเด็ดขาดที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ต้องขังรวมอยู่ด้วยห้าคน และห้าคนนี้ก็มีหน้าที่ในการส่งข้าวของ จดหมาย หนังสือให้กับผู้ต้องขังที่อยู่ในห้องกักโรคด้วย ปฏิบัติหน้าที่ตอนกลางวันแล้วเสร็จ ก็ขึ้นเรือนนอนพร้อมกับน้องลุงและคนอื่นจนรุ่งสาง และคนคงจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ฉันได้แต่สะพรึงกลัวในการบริหารจัดการและการควบคุมโรคของเรือนจำ ได้ทราบอย่างนี้ คุณเองก็คงไม่ได้แปลกใจถ้าจะมีผู้ป่วยจากเรือนจำใช่ไหม แดนแต่ละแดนในเรือนจำ ไม่ได้รับอนุญาตให้ข้ามแดนกัน และห้องสมุดก็อยู่ในแดนที่น้องข้ามไปไม่ได้ แต่จะมีผู้ต้องขังทำหน้าที่ส่งหนังสือให้ ต้องถามเขาว่ามีหนังสือเล่มที่ต้องการหรือไม่ ถ้ามีเขาจะเอามาให้ ไม่สามารถเลือกหนังสือด้วยตัวเอง ฉันถือหนังสือที่มิตรสหายท่านหนึ่งส่งมาทางไปรษณีย์ผ่านมา เพื่อฝากให้น้องลุง ปรากฏว่าเรือนจำไม่อนุญาตให้ฝากหนังสือ แจ้งว่าอ่านหนังสือได้เฉพาะที่มีอยู่ในห้องสมุดเท่านั้น หนังสือเรียนต้องทำเป็นหนังสือขออนุญาตส่งอย่างเป็นทางการ และต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารสูงสุดของเรือนจำก่อน ที่สามารถฝากได้ จะเป็น เอกสารเกี่ยวกับคดีของผู้ต้องขังเท่านั้น วันนี้ ได้เจออาจารย์ของน้องลุงที่มาหารือเรื่องการส่งตำรับตำราให้น้องลุงด้วย หนึ่งในอาจารย์ที่มาคือนักเขียนเรื่องคนไร้บ้าน อาจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชา อาจารย์บอกว่าวิชาของอาจารย์ขอให้น้องลุง เขียนประสบการณ์จากเรือนจำ ก็จะให้ผ่านอย่างแน่นอน เพราะอาจารย์ไม่สามารถหาข้อมูลคนข้างในได้ น้องลุงเอง ก็พูดถึงอาจารย์ด้วยความเคารพรักเป็นอย่างมาก หนังสือของอาจารย์ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องลุงอยากศึกษาชีวิตคนตัวเล็กๆที่ถูกโครงสร้างสังคมกดทับ แม้จะไม่สามารถลงพื้นที่เป็นคนไร้บ้าน อย่างที่อาจารย์ทำ อย่างน่าเสียดาย เพราะพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงในประเทศนี้ หรือโลกนี้ มันน้อยเกินไป น้องลุงพูดถึงการดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำที่ไม่สามารถคืนคนดีกลับสู่สังคมได้ คนที่เข้ามาในคดีค้ายา เข้ามาในเรือนจำ ก็มาหาลู่ทางเยียวยาจากข้างใน เพื่อไปสานต่อข้างนอก แล้วก็วนกลับเข้ามาในเรือนจำซ้ำอีก และผู้กระทำความผิดก็มักจะกระทำผิด ซ้ำวนลูปกลับเข้ามาในคดีเดิมอีกคนแล้วคนเล่า ระหว่างทางเดินจากแดนแรกรับมาที่ตึกเยี่ยม ลุงจะเดินผ่านดอกไม้กอเล็กๆที่ทางเรือนจำปลูกไว้ให้เธอได้พอมีสิ่งสวยงามให้เห็นบ้าง ดอกคุณนายตื่นสายที่เบ่งบานระหว่างทางเดินให้เธอได้รู้สึกสดชื่น เธอยังคงรอคอยจดหมายจากทุกคน เธอชอบอ่าน และจะหยิบมาอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเธอฝากบทเพลงนี้ให้ทุกคน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกตน ขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง เธอร้องเพลงเพื่อมวลชนจากข้างในนี้ ต่อสู้เคียงข้างทุกคน สุดท้ายนี้ ผมเลยจะขอเชิญชวนพวกเราทุกคน ร้องเพลงเพื่อมวลชน เคียงข้างลุงและเพื่อนเราทุกคน ที่ยังอยู่ ในเรือนจำในฐานะผู้บริสุทธิ์แต่ถูกกักขังอย่างไม่เป็นธรรมพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลง เป็น ท่วงทำนองให้เราร้องตามนะครับ เพลงเพื่อมวลชนของพิชิตประมาชนครับผม
ฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกที่ลาบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกที่ลาบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความลมเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเมฆทรายจะท่องกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมที่ให้ มวลชน ที่ทุกคน ขอพี่ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ชีวา ยอมที่ให้ มวลชน ที่ทุกคน ขอพี่ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน ชูสามนิ้วด้วยมือข้างซ้ายนะครับ เมื่อได้รับสัญญาณจากผมหนึ่งสองสาม ให้เราเปล่งวลี สามวลีพร้อมกันนะครับ คือปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัวนะครับสามวลีนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านชูสามนิ้วและหันหน้าเข้าหาศาลฎีกาครับผม หนึ่ง สองสาม
เพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา คนสิทธิให้กันตันตัว
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ถ้าพรุ่งนี้สะดวกก็มา ร่วมกันใหม่วันนี้ขอบคุณ แม่ๆนะครับทั้งคุณแม่อานนท์ คุณแม่น้องเพนกวินคุณคุณแม่น้องไม้และคุณแม่น้องลุงที่มาร่วมกิจกรรมรวมทั้งพี่สาว ของไม้และก็ของลุงด้วยนะครับ อยากขอความร่วมมือทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยนะครับ ทางผู้กำกับยินดีที่จะให้เราทำกิจกรรมร่วมไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอาการ ของเพนกวินนะคะ
หากยัง
แม่ๆจะแถลงถึง
ดูแลตัวเองและ รักษามาตรการโควิดไว้
สภาพของเพื่อนที่ยังอยู่ในคุกนะคะ
อย่างต่อเนื่องขอบคุณมากครับผม
ยังไม่จบนะคะ ขอทุกคนรอชมรอฟังนะคะ
ถัดจากนี้นะครับ แม่สุนะครับ คุณสุริรัตน์ศิวรักษ์จะมาแถลงการเรื่อง อาการของเพนกวินในเรือนจำให้พวกเราได้ทราบทั่วกันนะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เอ่อจะมาอัปเดตอาการของเพนกวินนะคะ วันนี้ทนายเข้าไปเยี่ยมเพนกวิน แล้วก็ไปปรึกษาคดีความนะคะ แล้วก็เมื่อบ่ายประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยค่ะ ทนายท่านออกมา แล้วก็โทรมาอัปเดตเรื่องอาการของเพนกวิน ทนายก็บอกว่า เพนกวินบอกทนายว่าเพนกวินบอกเฉพาะทนายไง คือไม่ได้ให้บอกแม่มั้งแต่ทนายก็บอกว่าแม่ก็ควรจะรู้ เพนกวินก็บอกว่าอาการของเขาเนี่ยเขา เขาอ่อนเพลียเป็นปกติเนาะอ่อนแรง แล้วก็ผิวหนังเขาเนี่ยเอ่อเริ่มเหี่ยวนะคะ แล้วก็เขานอนไม่ค่อยได้ แล้วที่สำคัญที่สุดที่เป็นห่วงมากคือว่า เขาถ่ายเป็นชิ้นเนื้อ อันนี้ก็คืออาการที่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 เป็นห่วงมากๆ เพราะว่า ถ้าเขาถ่ายเป็นชิ้นเนื้อก็อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเขาย่อยกระเพาะตัวเอง มันก็เลยเป็นอาการที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แล้วก็ แล้วเขาก็บอกว่าอย่างที่แอมมี่พักอยู่ข้างๆอยู่ในห้องเดียวกับเพนกวิน พอเขารู้อาการของเพนกวินอ่ะไม่น่าอ่ะพี่แอมมี่ก็แบบน้ำตาคลอร้องไห้เหมือนกัน คือคือทุกคน คือจริงๆแล้วแบบเขาไม่ค่อยมีใครรู้อ่ะเพนกวินไม่ยอมบอกอย่างเมื่อวานเนี้ยตำรวจไปเพิ่มคดีให้เพนกวิน เรามีโอกาสได้คุยกันหน่อยนึง เพนกวินก็ไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่วันเนี้ย เขาบอก เขาบอกกับทนาย ก็เราก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาการเขาหนักมากขนาดไหน แล้วก็เราก็รู้จักกันมานานเราก็คิดว่า อาการจริงๆเขาอะคงหนักกว่านี้ แต่เขาแค่บอกเป็นบางส่วนที่เขาเป็น เราก็เกิดกับความกังวลเนาะว่า ว่าร่างกายเขาจะไม่ไหว แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแล้วต้องไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์น่ะซึ่งตอนนี้มีคนติดโควิดในคุกเยอะมาก เยอะจนขนาดว่าทุกคนพยายามหนีตายจากนั้นน่ะ แล้วคราวนี้ถ้าเพนกวินต้องไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ยิ่งอันตราย ก็ก็เลยเป็นห่วงมากฉะนั้นก็เลยแม่ก็เลยบอกทนายว่า พรุ่งนี้ เราจะประกันตัวเพนกวิน ตอนบ่ายโมงตอนประมาณเที่ยงเรานัดกันไปที่ทนายโทรมาเข้ามือถือว่าพรุ่งนี้เที่ยงแม่แม่ทั้งหลายเราจะไปที่ศาล ศาลอาญารัชดาเพื่อประกันตัวเพนกวินและทุกคน นะคะก็ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ช่วยจับตาดูด้วย ว่าครั้งนี้ เราจะได้เพนกวินออกมาไหมกับกับทุกๆคนออกมาไหม เพราะในนั้นน่ะอย่างวันนี้ที่ได้ ข้อมูลมา คือนักโทษคนอื่นๆคดีอื่นๆน่ะเขาพยายามที่จะยอมยื่นประกันตัวด้วยหลักทรัพย์เยอะมากยอมที่จะติดกำไล อี เอ็ม ยอมที่จะให้ยึดพาสปอร์ตทำทุกวิถีทางที่จะหนีจากตรงนั้นออกมา เพราะในนั้นมันเป็นโควิดมาก เขากลัวเหมือนกับทุกคนกำลังกลัวตายอะค่ะนึกภาพออกไหมคะพยายามที่จะหนีสุดชีวิต แล้วตัวเพนกวินเองก็ก็เสี่ยงมากที่อยู่ในนั้นแล้วกับอาการที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่ ตอนแรกเราฟังแล้วก็นึกว่าเป็นถ่ายเป็นเลือดหรอ ทนายบอกไม่ใช่แม่เขาถ่ายเป็นชิ้นเนื้อ ชิ้นเนื้อมันออกมา แล้วก็ถ้าชิ้นเนื้อออกมามันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่า กระเพาะของเขาถูกย่อยออกมา แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะอยู่อย่างนี้ได้นานขนาดไหน เราก็เลยรีบประกันตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เพนกวินจะได้รับกับเพื่อนๆจะได้รับการประกันตัวออกมาหรือเปล่าแล้วถึงอยากจะฝากให้ ทุกๆท่านนะคะ เออ อาจจะไปลุ้นกับเราก็ได้ถ้าอยากถ้าสะดวก หรือว่าจับตาดูช่วยจับตาดู น่อยว่าศาลท่านพรุ่งนี้ ท่านจะยอมให้ประกันตัวเพนกวินไหม เพราะเราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บเพนกวินไว้ในนั้นกับพรรคพวกเพราะตอนนี้โควิดระบาดมาก แล้วก็อาการเพนกวินไม่ดีนะ ที่จริงๆมันมีหลายเรื่องมากในในหลายวันที่ผ่านมา แต่ว่าพอวันนี้รู้เรื่องนี้ ก็ต้องขอโทษด้วยที่เราก็เสียอาการเนาะเราคุมของเขาไม่อยู่ เพราะเราเป็นห่วงเขามากๆก็ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่ดูที่ดูการถ่ายทอดสดหรืออะไรก็แล้วแต่ ช่วยจับตาดูการประกันตัวพรุ่งนี้ว่าเราจะได้ไหมเราจะได้เอ่อ ทั้งเพนกวินน้องลุงทุกๆคนออกมาพร้อมกันไหมนะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็เป็น คำแถลงของแม่สุนะคะ แม่ของเพนกวินนะคะ ถึงอาการล่าสุดของเพนกวินที่อดอาหารถึงกว่า สี่สิบ กว่าวันแล้วนะคะ ที่อยู่ในเรือนจำซึ่งแม่นะคะ ก็พูดว่าไม่อยากให้เพนกวินเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ในเรือนจำเกิดโควิดระบาดอย่างมากนะคะ ซึ่ง มันขัดกับมาตรการของทางราชทัณฑ์ที่ไม่ให้แม้กระทั่งญาติหรือ หรือแม่หรือแม้กระทั่งน้องสาวนะคะ เข้าไปเยี่ยมเออผู้ต้องหาผู้ต้องขังทางคดีทางการเมืองนะคะ โดยอ้างว่าจะติดโควิดแต่กลายเป็นว่าในเรือนจำนะคะ โควิดกับระบาดอย่างหนัก หรือแม้กระทั่งจัสตินชูเกียรตินะคะ ก็ติดโควิดไปแล้ว มาตรการนี้มันเป็นแค่การกีดกันไม่ให้ผู้ต้องขังคดีทางการเมืองนะคะ เจอญาติ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่โหดร้ายมากๆเลยนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐเบื้องบนภาครัฐถึงกระทำต่อประชาชนได้ถึงเพียงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามการประกันตัวของเพนกวินในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแม่นะคะจะกับทนายจะเข้าไปยื่นประกันตัวเพนกวินและเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ เวลาพรุ่งนี้บ่ายโมงนะคะ กรุณาติดตามข่าวสารกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็
จะเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาในเวลาประมาณเที่ยงนะครับ เพื่อยื่นขอประกันตัวเพนกวินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกให้มวลชน
นะคะที่พรุ่งนี้นะคะ ที่ศาลอาญารัชดานะคะ เวลาประมาณเที่ยงนะคะ ถ้าท่านใดสะดวกนะคะ ก็สามารถไปให้กำลังใจแม่สุได้นะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะ ก็ขอจบการ จบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ชมกันนะคะ อย่าลืม อย่าลืมเพื่อนของเรานะคะ ตอนนี้เพื่อนของเรากำลังแย่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดแล้วก็ อย่าลืมพวกเขากันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ